สวัสดีครับ สวัสดีนะครับเรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการนะครับคณะคุณครูทุกท่าน แล้วก็ลูกๆนะครับชาว ชมพูฟ้าทุกคนนะครับ อ่าวันนี้นะครับที่เห็นด้านหน้านี้ นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นผลกำไร นะครับจากการฝึกซ้อมดนตรี นะครับ มีหลายคน นะครับที่มาสมัคร นะครับมีหลายคนที่มาสมัครแต่ด้วยกระบวนการ ที่คุณครูได้ใส่เข้าไป นะครับแล้วก็คุณครูจะทดลองใจบางคน นะครับ ก็ทำให้เหลือสมาชิกเครื่องเป่าเพียงเท่านี้ นะครับจากเกือบหกสิบคนนะ นะครับ นี่คือความตั้งใจนะครับของพวกเขา นะครับหลายคนเข้ามานะครับ คุณครูให้ทดลองเป่าประมาณสามวันหนีเลย นะครับ แสดงว่า ใจใจ คนเราเนี่ย มันสำคัญกว่าทุกอย่างเลย นะครับอ้าว เดี๋ยวอธิบายนะครับ วงเครื่องเป่า นะครับหรือว่าวงวินอองซอมเบิลนะครับ โดยปกติแล้วนะครับระดับประถมศึกษา นะครับระดับประถมศึกษาเขาจะไม่ค่อยนิยมแข่งกัน นะครับเพราะว่าทักษะการบรรเลงเครื่องเป่านะครับ ในระดับประถมศึกษาเป็นเรื่องที่ยากมาก นะครับ มันเกินคำว่าระดับประถม นะครับฉะนั้นจะมักเห็นได้กับโรงเรียนมัธยมที่มีขนาดใหญ่ นะครับเพราะว่าสรีระร่างกายของนักเรียนมัธยมเนี่ย นะครับจะพร้อมสำหรับการบรรเลงเครื่องดนตรีประเภทนี้ นะครับแต่วันนี้ นะครับ ก็เป็นบท ให้พวกเราได้เห็นแล้วว่านะครับ จะยากขนาดไหน นะครับถ้าใจเราสู้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายๆนะครับ อ่าวันนี้คุณครูจะบรรเลงสองบทเพลงนะครับ บทเพลงที่หนึ่งนะครับก็คือบทเพลงคำหวาน คำหวานนะครับเป็นบทเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องโหมโรง นะครับคุณครูได้เปิดให้พวกเราได้รับชมนะครับ ในเรื่องของการอนุรักษ์ดนตรีไทยและการส่งเสริมวัฒนธรรมทางดนตรีแล้วในวิชาดนตรี นะครับ เพลงที่สองนะครับ เป็น บทเพลงที่เกี่ยวกับภาพยนตร์เหมือนกันนะครับเรื่อง Star Wars นะครับเป็น main theme มันนะครับอ่า จะเพราะไม่เพราะนะครับ อ่าแล้วก็สหาย สงสัยแล้วว่าพวกเราไปไปคว้าเหรียญทองลำดับที่เจ็ดมาได้ยังไง นะครับ อ่าพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะ แต่คุณครูเคยสอนไปแล้วในวิชาดนตรีนะครับ ว่ามันมีวงดนตรีประเภทนี้อยู่ แล้วก็เปิดให้ฟังแล้วนะครับ โอเคนะครับ อ่า เชิญลงเลยครับ เดี๋ยววันวันจันทร์นะครับ เรามีเดี่ยวพิณกับเดี่ยวโหวตอีก นะครับ อ่าเดี๋ยวเอาเดี่ยวพิณมาดีดโชว์หน้าเสาธงนะครับ แล้วก็เอาเดี่ยวโหวตมาเป่าโชว์ด้วย นะครับ ดีไหม อ่าดีนะครับ อ่าขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้พวกพี่ๆเขาอีกครั้งหนึ่งครับผม ขอบคุณครับ